ศูนย์กีฬากุดฉิมนะครับนายธีรวัฒน์สิริพันธ์ครับยี่สิบหกปีคนนี้จากอุบลราชธานีครับ หัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สนับสนุนก็นี่แหละครับเสี่ยวุฒิพอหลักบุญครั้งชนะสามสิบแล้วก็แพ้สิบสองครั้งครับ
เปิด เมเห็นในประจำทุกๆสัปดาห์หรือเปล่าครับหลอกจากขวาแล้วก็ไป
สวัสดิการโอ้ยค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละห้าร้อยบาท มหาชนผลิตภัณฑ์ ซี พี ทู ห้า จี สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาว True และ ดี แท็ก บริษัทจำกัดบริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิ
ส่วนช่วงสองนี่ด่วนเก้าเก้ามาแล้วนะครับเจอกับกระดูกเหล็กอ่ะแล้วก็คู่เอกช่วงสองนี่อย่าพลาดเลยนะครับแหลมโพนี่ป้องกันแชมป์หนึ่งร้อยแปดพรายทีวีครับเจอกับฉลามชนอ่ะแต่คู่นี้ยกสองเริ่มจะเตะเริ่มจะต่อยกัน
เพิ่มน้ำหนักไปเรื่อยๆครับนี่ครับมาอีกแล้วครับเห็นอะไรข้างล่างหรือเปล่าครับ อ่าเตะทีไรนี่มีเสียงเฮทุกที
จำไม่ได้นะครับนี่ถือว่าเป็นจอมน็อกเอาท์เลยนะครับสามไฟต์
แล้วครับใต้หล้าครับเอาจอคืนโอ้โหแล้วก็ไปสองแข้งเลยครับขวัญใจหมัดหนา ซ้ายเข้ามาแกเตะล่างตามไปสักหน่อยเป็นไม้คู่ครับเจอถีบทำลายจังหวะไว้ก่อนเลยครับเตะเข้ามาแล้วถีบครับจังหวะกินเปล่าของขวัญใจครับช่วงปลายนะครับยกที่สอง คู่แรกคู่เปิดหัวของเรา
โดนจนหยดสุดท้ายคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดพร้อมด้วยสุกายะครับน้ำมันนวดสมุนไพรต้นตำรับสมุนไพรไทยสูตรเย็นน้ำมันนวดสมุนไพรสุกายะสั่งซื้อโทรศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 ศูนย์หรือว่าที่ ไลน์ แอท ทีวี เก้าเก้าเก้าขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อนะครับ คู่เปิดหัวครับสอแววว่าจะดูเดือดเร้าใจแล้วนะครับยกนี้ยกที่สามครับใต้หล้าศูนย์กีฬากุดฉิมหรือเพชรอีสานครับดับเครื่องชนรุ่นน้องน้ำเงินขวัญใจเกียรติชัยยุทธนะครับ ก็แน่นอนครับซ้อมอยู่เกียรติชัยยุทธพี่ฉิวสบายย้อยคอยติวอยู่อ้าวโดนตีนซ้ายไปครับเดินไล่แม่พยายามจะดับเครื่องชนน้องแล้วครับอยู่ห่างน้องนี่ล่อยางครับถีบซ้ายนำมาหมัดสวนมาครับ
โอ้เดินเข้าหาเลยนะครับปิดเกมจ่อยางของรุ่นน้องครับเดินเร็วเลยครับใต้หล้าหรือว่าเพชรอีสานครับโดนดักเสียบ ถึงตัวหรือเปล่าครับ เข้าไปชุลมุนหน่อยครับก้าวไปเสียบไปครับเข่าซ้ายวงในยังเสียบไม่โดนครับน้องพยายามผลักไว้เว้นระยะห่างครับเว้ยโอ้โห แม่ง้างมาจากบ้านพี่บอลสุทธิพงศ์ครับโอ้โหแล้วมาถึงรังสิตเลยครับ
อ่ะมายุติการชกเลยครับโอ้โหแกฟัน โอ้โหโชะเดียวครับเลิกเลยครับเลิกทั้งอำเภอเลยครับ
โอ้โอ้โอ้นี่ครับมาเดี๋ยวจะมีจังหวะช็อต มา super slow สวยๆจากทีมงาน True for You ช่องยี่สิบสี่ครับ โอ้โหนี่แหละครับ มาไป ทำให้รุ่นพี่โมโหครับโอ้โหวันนี้ มาเปี้ยงเดียวครับเปี้ยงเดียว